สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีสระผมวิกผมแท้นะคะจากร้าน BeWig กันค่ะเริ่มจากการที่ใช้หวีสำหรับวิกผมโดยเฉพาะนะคะที่ร้าน BeWig มีขายค่อยๆไล่หวีจากปลายนะคะขึ้นไปที่โคนผมค่ะเดี๋ยวจอยจะเทียบให้ดูว่าหวีโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเทียบกับหวีธรรมดามันต่างกันยังไงเนาะคือถ้าหวีธรรมดานี่มันจะหวีแล้วมันจะฝืดๆกว่าค่ะแต่ว่าถ้าหวีสำหรับหวีโดยเฉพาะเนี่ยมันจะรักษาสภาพเส้นผมได้ดีกว่าแล้วก็หวีลื่นง่ายกว่านะคะ เราก็ค่อยๆหวีไล่ขึ้นไปถึงโคนนะคะโอเคค่ะหวีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปสระกัน ต่อไปนะคะเราก็จะมาสระกันค่ะก็คือใส่เอาแชมพูค่ะแนะนำให้เป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนนะคะหรือแชมพูเด็กก็ได้ผสมลงไปในน้ำเปล่านะคะ ให้เยอะนิดนึงแล้วก็ตีให้มันเป็นฟองนะคะ อันนี้จอยใช้แชมพูของสูตรอ่อนโยนมากนะคะมันจะดูแลถนอมวิกเราได้ดีกว่าแล้วก็เอาวิกผมลงไปแช่นะคะ อย่าขยำนะคะแช่แล้วก็ค่อยๆลูบอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆลูบจากโคนไปสู่ปลายนะคะให้มันเปียกน้ำ อย่าขยำนะคะแล้วก็ให้มันวางผมเรียงเส้นอย่างเงี้ยค่ะ แช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ30นาทีค่ะ30นาทีผ่านไปแล้วนะคะเราก็จะเอาวิกผมที่แช่ไว้เนี่ยมาล้างในน้ำเปล่านะคะก็เอามาแช่ในน้ำเปล่าอะค่ะล้างจนฟองหมดนะคะ โอเคจนแบบเราไม่เห็นฟองแชมพูในวิกของเราละเสร็จแล้วก็เอามาล้างผ่านน้ำอีกรอบอะค่ะแนะนำว่าให้ใช้น้ำเบาที่สุดนะคะเพื่อให้วิกของเราเนี่ย อยู่ยืดอายุการใช้งานได้นานที่สุดค่อยๆลูบไปอะค่ะจนฟองหมดเสร็จแล้วก็ บีบให้ น้ำเนี่ยมันหมาดๆนะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะมาใช้ทรีทเมนต์เข้มข้นนะคะจะใช้เป็น ครีมนวดผมเข้มข้นก็ได้ค่ะหรือว่าทรีทเมนต์สูตรเข้มข้นก็ได้อันนี้เราจะใช้ทรีทเมนต์นะคะ ใช้แบบเยอะนิดนึงนะคะ พอกหนาๆเลยอะค่ะวิกเราจะได้แบบว่าสภาพผมนุ่มสลวย มันต้องใช้เยอะนิดนึงนะคะเพื่อแบบว่าให้ผมมันนุ่มแล้วก็ไม่พันกัน พอกทิ้งไว้ให้ทั่ววิกเลยนะคะ นะคะจะใช้เยอะขนาดนี้เลย พอกหลายๆรอบ ค่อยๆนวดนะคะอย่าสางในขณะที่เราสระอยู่ หรือว่านวดผมอยู่เนี่ยแนะนำว่าอย่าใช้หวีหรือว่าเส้นหรือว่าแบบมือมาสางนะคะ มันจะทำให้เส้นผมหลุดร่วงง่าย โอเคค่ะพอหมักเสร็จแล้วนะคะก็ทิ้งไว้อีก20นาทีค่ะ ทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็มาแช่ในน้ำเปล่าค่ะ แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ล้างจน ครีมนวดผมอะค่ะมันออกหมด เขย่าเขย่าได้นะคะ แต่ว่าอย่าขยี้ ต้องดูแลน้องดีนิดนึงนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเขานะคะ โอเค อันนี้จอยล้างมา2น้ำละ แล้วก็รู้สึกว่า ครีมนวดมันออกหมดละ แล้วก็ มา ล้างผ่านน้ำเปล่าอีกรอบนะคะ ก็เนี่ยเหมือนเดิมอะค่ะ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ล้างจนวิกของเราสะอาดนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆบีบอะค่ะ เพื่อไล่น้ำนะคะ บีบได้เลยค่ะ ไล่น้ำให้หมาดนะคะ เสร็จแล้วก็เช็ดด้วยผ้าขนหนูอะค่ะ อย่าขยี้นะคะ สำคัญมากคืออย่าขยี้ เพื่อรักษาสภาพวิกผมนะคะ ให้แบบหมาดที่สุดอะค่ะ ซับน้ำให้หมาดที่สุด บางบ้านถ้ามีผ้าขนหนูนาโนก็แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่ามันจะซับน้ำได้ดีกว่าผ้าขนหนูแบบธรรมดาค่ะ โอเค อันนี้หมาดละ เดี๋ยวเราจะไปตัดวิกกันค่ะ เมื่อเราสระแล้วก็เช็ดหมาดแล้วนะคะ ก็ให้เอามาใส่ไว้ในหัวหุ่นวิกอะค่ะ ที่ร้านมีขาย อันนี้มันจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้วิกเนี่ยแห้งเร็วแล้วก็เป็นทรงสวย แนะนำว่าให้ตากไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าโดนแดด หรือว่าถ้ารีบจริงๆเนี่ยสามารถเป่าพัดลมได้ หรือว่าถ้าเป็นไดร์เนี่ยให้เป็นไดร์ลมเย็นนะคะ อย่าเป็นลมร้อน แล้วก็ให้เป็นแบบไฟเบาที่สุดนะคะ เมื่อมันแห้งแล้วอะค่ะ สามารถหนีบม้วนจัดทรงได้ตามปกติเลยค่ะ ใส่ผลิตภัณฑ์บำรุงผมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ